เพราะนะครับมีความเป็นไปได้ที่ iPad Gen สิบเอ็ด กับ iPad mini นะครับจะเปิดตัวมาพร้อมกัน สวัสดีครับ พบกับ idea two morrow Official นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ iPad Air เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ พร้อมกับ iPad Pro นะครับ ใครที่เล็งๆอยู่นะครับ ก็รอวันเปิดจำหน่ายนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็คงจะทราบกันไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ข่าวๆที่เรานำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด ครับ เป็น iPad รุ่นหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังข่าวนี้กันบ้างนะครับ ว่าทิศทางของ iPad mini เจ็ด เป็นยังไงนะครับ iPhone Soft นะครับเขารายงานบอกว่า iPad mini เจ็ด นะครับ มีข่าวนะครับออกมาว่าจะมีการเปิดตัวออกมาภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ข่าวนี้นะครับอ้างอิงมาจากมาร์ค กูเมนคนเดิมนะครับ โดยในเนื้อข่าวเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ iPad mini เนี่ยนะครับ Body Design เนี่ยจะยังเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนคือไส้ในของ iPad mini จะเปลี่ยนไปครับ แสดงว่าจะไม่มีการ redesign Body ของ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ โดยข่าวยังบอกอีกนะครับว่าอาจจะเปิดตัวนะครับใกล้ๆกับ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวมานะครับ โดยปกติแล้ว iPad เพื่อการศึกษาเนี่ยจะเปิดตัวทุกๆปีนะครับ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ iPad เพื่อการศึกษาไม่ได้เปิดตัวนะครับ เพราะนะครับมีความเป็นไปได้ที่ iPad Gen สิบเอ็ด กับ iPad mini นะครับจะเปิดตัวมาพร้อมกันนะครับ โดยคาดว่าน่าจะมาพร้อมกับชิปหรือว่า ซี พี ยู ที่สูงขึ้นนะครับ น่าจะเป็นชิป เอ็ม วัน นะครับที่อาจจะได้ใช้ใน iPad mini รุ่นที่ เจ็ด นะครับ แต่ข่าวนี้นะครับยังไม่กรองนะครับในเรื่องของชิปเซตที่จะได้ใช้นะครับ ของเดิม iPad mini หก นะครับ ได้ใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งข่าวนี้ยังก้ำกึ่งและไม่รับการยืนยันนะครับ เพราะว่าเป็น iPad รุ่นเล็กนะครับ อาจจะได้ใช้ชิป เอ สิบหก หรือว่า เอ สิบเจ็ด ก็เป็นได้ โดยที่ไม่ได้ใช้ชิป Apple Silicon โดยข่าวนี้เรายังต้องตามกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย iPad mini รุ่นที่ เจ็ด นะครับ จะได้ใช้ชิปเซตอะไรกันแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ น่าจะต้องเปิดตัวภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละครับ ซึ่ง iPad mini ตัวสุดท้ายนั่นก็คือรุ่นที่ หก เนี่ยได้เปิดตัวนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งก็ประมาณเกือบ สอง ปีแล้วนะครับที่ iPad mini นะครับไม่ได้รับการอัปเดต แต่นั้นยังนานไม่พอนะครับ พอช่องว่างที่นานที่สุดนะครับ ตกเป็นของ iPad mini รุ่นที่ สี่ กับ iPad mini รุ่นที่ ห้า ครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับ iPad mini รุ่นที่ สี่ เนี่ยเปิดตัวมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ iPad mini ห้า นะครับ เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเก้า ช่องว่างระยะเวลาในการเปิดตัวนานถึง สี่ ปีเลยครับ เพราะฉะนั้นครับไหนๆรอกันมานานแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ รอกันต่อไปอีกนิดเดียวนะครับ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด น่าจะเปิดตัวนะครับ ถ้าหากว่าตรงตามข่าวลือที่มาร์ค กูมันได้ให้มานะครับว่าจะมีการเปิดตัวก่อนสิ้นปีแน่ๆนะครับ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ Boxing Day นี้น่าจะได้ของขวัญเป็น iPad รุ่นใหม่ละครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ